สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันค่ะว่าลัคนาราศีใดบ้างที่จะมีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่1ตุลาคมปี 2566 นี้ค่ะแต่ก็เหมือนเช่นเคยนะคะเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะคะว่าใครเป็นอันดับ1อันดับ2หรืออันดับ3สมัยจะยกมาทั้งหมด6ลัคนาราศีด้วยกันค่ะเราจะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ว่าทำไมคุณถึงติดเป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่1ตุลาคมปี 2566 นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระพฤหัสซึ่งก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ของคุณในขณะนี้โคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคร่วมกันกับดาวพระราหูนะคะอันนี้เนี่ยจะต้องบอกก่อนเลยนะประเด็นแรกเลยเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากการติดต่อการเจรจาการสื่อสารเพราะดาวโชคลาภมาอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้นะคะและจะต้องบอกค่ะว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่จะเกื้อให้ดาวพระพฤหัสมีกำลังมีฤทธิ์มากขึ้นนั่นก็เป็นเพราะว่าดาวพระจันทร์ในขณะนี้โคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะด้วยเช่นเดียวกันมาเจอกันกับดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุดินดาวทั้งสองดวงจะส่งกำลังส่งฤทธิ์ให้กันดีมากๆนะคะจะเกื้อกูลกันดีมากส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมได้รับอิทธิพลจากดาวพระพฤหัสมากยิ่งขึ้นและในขณะนี้ดาวพระพฤหัสเป็นราชาโชคมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภมาแบบง่ายๆจากการติดต่อจากการสื่อสารจากคนรอบข้างจากเพื่อนฝูงจากญาติสนิทมิตรสหายดีอยู่แล้วนะคะไม่พอเท่านั้นดาวพระจันทร์ยังมากระตุ้นอีกก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากของเก่า มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากสิ่งที่คุณสูญเสียไปแล้ว เพราะดาวพระจันทร์มาจากเรือนมรณะ มรณะหมายถึงจากลาจากเป็นจากตาย หมายถึงชำรุดผุพังนะคะ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ถ้ามันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือแม้แต่เป็นคน รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงก็ตามแต่นำตัวเลขที่เกี่ยวข้องเหล่านั้น มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะคะ ไม่พอเท่านั้นดาวพระศุกร์ยังทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ในขณะนี้ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะ พันธุหมายถึงหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดิน พันธุหมายถึงพ่อแม่เครือญาติ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเลขบ้านเลขรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งรถมือสองบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองหรืออายุคุณพ่อคุณแม่พศเกิดของท่านนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ มันมีมุมที่ดีอยู่นั่นเองนะคะ จังหวะเด่นของชาวลัคนาราศีกุมภ์คือการที่ดาวพระจันทร์โคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสก็จะกระตุ้นให้ดาวพระพฤหัสและดาวพระจันทร์ต่างก็แสดงฤทธิ์แสดงกำลังได้เด่นมากยิ่งขึ้น ไม่พอเท่านั้นชาวกุมภ์ยังมีโอกาสได้โชคจากคนเพศหญิงด้วยนะคะ เป็นคนเพศแม่นะคะ เป็นพี่สาว เป็นคุณน้า เป็นคุณแม่เลยก็ได้ หรือหัวหน้างานที่เป็นเพศหญิงก็ได้นะคะ จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีขึ้นนั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมภ์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ